โอเค ก็อันนี้จะเป็นคอรีบมี นีโอนูคือเป็นพวกคอรีบนีโอดีกว่า จะได้เข้าใจ อันนี้ลูกค้าส่งมาทำนะครับ นี่เลย อ่าไม่ไม่ไม่ส่งมาทำสิอันนี้จะเป็นของ ผมแบบขายขาดเลยนะครับ อันนี้มีเข้ามาหนึ่งตัวโคตรแข็งเลยดูเลย เนี่ย ผมบีบไม่ลงเลย เนี่ย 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 โอ้โห แข็งโป๊ก อันนี้คือแท้เดิมๆถอดจากรถเลยนะครับ นี่เลย เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนยางกันลูกแข็งแข็งเวอร์นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ โอเค ตัดยาง โคตรแข็งนี่เลย ตัดนิ่มๆด้วยมีด พี ซี ดี นะครับ นิ่มๆเลยนี่ โอเค เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ทำยาง ใส่แล้วนะครับ นี่เลย ปากสามสิบ ปากยี่แปดยี่เก้าสามเอสามสองสามโอ้โหได้ทุกได้ทุกไซส์นะครับ ลูกค้าจัดมานี่นะครับ เราจะมียางไปให้แล้วก็มีเข็มขัดนะครับ นี่ โคตรแน่นเลยนะครับ แค่ใส่แค่นี้ก็แน่นแล้วนะครับ นี่เลยแน่นๆไอเรื่องปาดฐานเนี่ย เรื่องจิบจอยนะครับ ปาดฐานย่นฐานแล้วก็จะให้ล้วงนำศูนย์ก็ได้หรือไม่หรือไม่ให้เราก็ตามสั่งนะครับ ประมาณนี้ นี่เลย นี่ ของเดิมๆส่งมาจัดได้นะครับ ไม่ต้องไปทิ้งนะครับ นี่คอรีดเป็นคอรีซิ่งไปเลยนะครับ ผมให้ดูกันนี่ นี่เลย ปากเราเลือกได้นำศูนย์ตรงนี้ไปให้ละตรงเป๊ะนะครับให้ดูกัน ตรงไม่ตรงนี่เลย เป๊ะๆนะครับ แบบเราร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่ต้องทักมาซื้อแบบนะครับ มาหลายเจ้าแล้วผมไม่ขายนะครับ แบบพวกนี้ไม่ขายนะครับ ไม่ได้ทำขายด้วยนะ นี่เลย แล้วก็ทำร่องนี้ไว้ให้นะครับ ไม่ให้มันลื่นนะครับ ถ้าไม่มีร่องเนี่ย มันจะลื่นนะครับ ก็ อันเนี้ยเวลา อันนี้เป็นคอรีดยางเดิมๆของลูกค้านะครับ เจอ มาเรียกว่าอะไร ปากแป้นไอปากคาบูตรงเนี้ย ใหญ่ ใส่ไม่ได้แล้ว ก็ต้องกรีดยางตรงนี้ทิ้ง นี่ พอกรีดปุ๊บ มันจะไม่มีเขิบรับ คาบูนะ แล้วมันจะหลุด เวลาเราขีบมันจะหลุดป๊อกเลย แต่ว่าอันเนี้ย เราสามารถสั่งได้เลยนะครับ ว่าลูกค้าปากมาเท่าไหร่นะครับ เรามียางให้แล้วก็ทำ รีดให้ อันนี้ลูกค้าก็ส่งมาทำนะครับ เดี๋ยวเราจัดให้นะครับ แต่ว่าเนี้ยขายขาดหนึ่งชิ้นนะครับ จะให้ยิงทรายไม่ให้ยิงทรายก็สั่งมาได้นะครับ นี่เลย เพราะว่าโดยปกติเนี่ย ผมจะขายแบบไม่ยิงนะครับ แต่ว่าถ้าจะให้ยิงก็ต้องบวกเพิ่มนะครับ บอกไว้ก่อนเลยนะครับ เราจะยิงให้คลิปเหมือนเสื้อสูบกับฝาสูบนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูเทียบกันชัดๆเลยนะครับ ว่ายางเดิมกับยางซิ่ง คอลิซิ่งเราเนี่ย โอ้โหโคตรแน่น มันแตกต่างกันยังไงครับผมวางเมื่อไง อึ๊บ อึ๊บ อ่ะนี่ นี่คือของซิ่ง อันนี้คือของเดิมนะครับ นี่เลย นี่ พอทำอย่างนี้แล้วเนี่ย เวลายางเสียเนี่ย โอ้ยหาเป็นง่ายมาก ไม่ต้องห่วงนะครับ ถ้าตัวนี้เสียเนี่ยคือซื้อมาอย่างเดียวนะครับ หรือจะส่งมาให้ ผมจัดก็ได้ไม่ใช่ปัญหานะครับ อ่ะประมาณนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ